มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี แสดงมุทิตาจิตกับผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แทนคำขอบคุณที่ได้เสียสละและอุทิศตนให้กับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตลอดระยะเวลาการทำงาน
คณะเกษตรศาสตร์ อาจารย์นรินทร์ บุญพราม ภาควิชาสัตวศาสตร์
ทำงานด้วยสปิริต ใช้ชีวิตด้วยความสร้างสรรค์ แบ่งปันคุณค่าเพื่อสังคม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมชัยสวัสดิพันธ์ ภาควิชาสัตวศาสตร์ เคร่งครัดกับตน ผ่อนปลนกับผู้อื่น
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อุบล ชินวัง ภาควิชาพืชสวน
วางแผนในการทำงานให้รอบคอบ หากมีความผิดพลาด ต้องรีบแก้ไข และพร้อมรับผิดชอบในผลงานที่เกิดขึ้น นางคณิษฐาพระสุพรรณ บุคลากรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเลขานุการ ปฏิบัติงานในแต่ละวันให้เต็มที่และดีที่สุด ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ นายเฉลียวบุญมั่น นักวิชาการเกษตร ชำนาญการพิเศษ สำนักงานไร่ฝึกทดลอง และห้องปฏิบัติการกลาง ทำงานด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่น พัฒนา ทุ่มเทให้เกิดผลสัมฤทธิ์ ซื่อสัตย์ต่อตนเองและองค์กร นายเชย โม่สันทศ พนักงานเกษตรระดับ สาม สำนักงานไร่ฝึกทดลอง และห้องปฏิบัติการกลาง ความมีวินัย ความรับผิดชอบงาน การถ่ายทอดความรู้แก่นักศึกษา และจิตอาสา
นายไพโรจน์แสนโสม พนักงานเกษตรระดับ สาม สำนักงานไร่ฝึกทดลอง และห้องปฏิบัติการกลาง
มีความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์แก่องค์กรและชุมชน เพื่อให้กิจกรรมนั้นๆ บรรลุวัตถุประสงค์ นายมงคลจันทร์สิริ พนักงานเกษตรระดับ สาม สำนักงานไร่ฝึกทดลองและห้องปฏิบัติการกลาง
ขยันซื่อสัตย์อดทน ตั้งใจทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด เพื่อประโยชน์ต่อตนเอง และประโยชน์ต่อส่วนรวม และจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง
นายสุรพงษ์ศรีสัน พนักงานเกษตร ระดับ สอง สำนักงานไร่ฝึกทดลองและห้องปฏิบัติการกลาง
ความมีวินัย ความรับผิดชอบงาน และจิตอาสา
คณะพยาบาลศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สงวนธานี กลุ่มวิชาพยาบาลศาสตร์
การดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขด้วยการให้ และมุมมองในด้านบวก ภายใต้แนวคิดว่า ฉันทำได้ เราทำได้ คณะเภสัชศาสตร์ นางสาวประภัยจิตสาตรักษ์ ผู้ปฏิบัติงานบริหาร ปฏิบัติงานสำนักงานเลขานุการ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงบนความไม่ประมาท เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกำลังได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจากการทำงาน ปัญหาส่วนตัว ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า ขอให้เข้าใจว่า ทุกคนเหนื่อยล้าได้ แต่อย่าท้อถอยที่จะต่อสู้ต่อไป การคิดบวกในตัวคุณ คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ความเหนื่อยล้าหมดไป และพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้อีกต่อไป
คณะวิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อุดมทิพราช ภาควิชาฟิสิกส์
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คือบ้านหลังที่สอง ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด ทำทุกวันให้ดีที่สุด งานสอนคืองานหลัก งานวิจัยและบริการวิชาการเป็นงานรอง มีชีวิตอยู่เพื่อทำประโยชน์เพื่อลูกศิษย์ ประเทศชาติ และนานาชาติ
อาจารย์ชุมพร หลินหะตระกูล ภาควิชาคณิตศาสตร์ สถิติ และคอมพิวเตอร์
มีความสุขกับงานที่ทำ งานสอนต้องมาก่อนเสมอ
อาจารย์โสพลบุตรงาม ภาควิชาฟิสิกส์
ใช้สติปัญญาให้มาก ๆ มองโลกในแง่ดี
นายวรายุทธทับซ้าย นักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการ ภาควิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ
ล้มไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน ชื่นชมความสำเร็จและภาคภูมิใจพร้อมกัน
คณะวิศวกรรมศาสตร์ นางลับทวัน วงบุญ นักวิชาการเงินและบัญชี ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเลขานุการ
เมื่อมีโอกาสและมีงานทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้ หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริง ๆ นั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใด ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และความซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น
นายธีรพงษ์วงบุญ หัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะวิศวกรรมศาสตร์
เมื่อสำเร็จหรือล้มเหลว สิ่งที่คุณหาคำตอบทันที หลังจากการดีใจหรือเสียใจคือ อะไรที่ทำให้สำเร็จหรือล้มเหลว และให้มีสติว่าความดีใจหรือเสียใจนั้นมันอยู่ไม่นาน
นายสมรพัฒนาพันธ์ ช่างเทคนิคงานซ่อมบำรุง
การทำงาน ต้องปรับตัวเรียนรู้อยู่เสมอ เข้าใจในหน้าที่ของตัวเอง ติดต่อประสานงานที่เหมาะสม อดทน เห็นอกเห็นใจผู้ร่วมงาน ทำงานเป็นทีม การดำรงชีวิต ต้องปรับตัวและเรียนรู้สังคม กิจกรรมในหมู่คณะ และดูแลตัวเอง
คณะศิลปศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริวัติสมนึก หลักสูตรการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่าย นางรัชนีนิคมเขต หัวหน้าสำนักงานเลขานุการ สำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่าย ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นสิ่งดีๆ
สำนักงานอธิการบดี นายเทิดทูนมั่นคง ผู้ปฏิบัติงานบริหาร ปฏิบัติงานกองการเจ้าหน้าที่
ปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด และทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สำนักงานบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม ว่าที่ร้อยตรีวัฒนาจำเริญ วิศวกรไฟฟ้าชำนาญการพิเศษ งานไฟฟ้าและโทรศัพท์
มีสติ ขยัน ตั้งใจและอดทน ไม่สร้างภาระเป็นหนี้ให้กับตนเองและครอบครัว
นายสุพัฒน์เงาะปก นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ งานสวนและสิ่งแวดล้อม
การครองตน ครองคน ครองงาน สำนักงานพัฒนานักศึกษา นางสวรรยาคงช่วย ผู้ปฏิบัติงานชำนาญงาน งานสวัสดิการนักศึกษา
การรู้จักตนเองและพึ่งพาตนเอง
สำนักวิทยาบริการ นายบุญพจน์บุญไพโรธ พนักงานห้องสมุดระดับ สาม ฝ่ายหอสมุด
ทำงานด้วยความตั้งใจจริงในงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ยอมเสียสละส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
นายอดิศักดิ์ กิจแสวง นักวิชาการโสตทัศนศึกษา ชำนาญการ ฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีวินัย รู้จักแบ่งเวลาให้สมดุล ทั้งงาน ครอบครัว และการพักผ่อน แม้วันเวลาแห่งการทำงานจะสิ้นสุดลง
แต่คุณงามความดี ผลงาน และความทรงจำที่ท่านได้มอบให้ จะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไป
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขออวยพรให้ทุกท่าน จงมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง ตลอดเส้นทางชีวิตใหม่หลังเกษียณ